สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ มื้อนี้ยายคำพามาเบิ่งน้ำท่วมเด้ค่ะ คุณนะคะ น้ำท่วม กำลังขึ้นมาค่ะ คุณผู้ชม อยู่อยู่ในป่าหมองยายคำลงมาเรื่อยๆนี่แหละเนาะค่ะเนาะมาหาหน่อไม้มาอย่างอยืนน้ำทามเฮานี่นะคะ อันทามไฟไหม้เฮาหันดีค่ะเนาะบ้านนี้มันกันขึ้นเขียวเลยเด้ ขึ้นเขียวเลยป่าเขียวขึ้นมาเลยค่ะ คุณผู้ชม น้ำก็ท่วม ขึ้นมาจากแม่น้ำหลายเติบแล้วนี่ผุนอัน แม่น้ำอยู่เครื่องกลางพูนนะคะเนาะผุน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 เครื่องกลางผุนแม่น้ำมันก็ขึ้นมาขึ้นมาเรือเขาเจ้าก็มาจอดอยู่นี่แหละค่ะเนาะ อย่าคำพาเบิงอยู่เทิงทางหมู่บ้านเฮาค่ะ คุณผู้ชม นะดิ เฮือนคนก็ได้แต่ว่าเพิ่นโนนหั่นนะคะเนาะตรงสี่แยกนี่ โอ้ยขึ้นสูงค่ะแล้วกลัวสิฮอดสี่แยกกลัวสิฮอดผุนเนาะค่ะเนาะ ในป่าอัน ป่านี้ค่ะเข้าไปบูหาหน่อไม้ไฟไหม้หั่นนะคะ เต็มหนึ่งน้ำเต็มเบ้อเลยพุ่นหน่อไม้ก็ได้ค่ะโกโดเกเด พุ่นดีค่ะ <laughs> บุ้ยป่าเล็กป่าน้อยป่าข้อน้อยฮะนะคุณผู้ชมหลายหลายเนาะเพิ่นขึ้นมากินขี้กระเดือนขี้กระเดือนก็ เอ็ดเลดแอดลาดอยู่นี่แล้วน้ำท่วม เพิ่นว่าน้ำขึ้นขึ้นมือนี่มาสั่นคันแม่นอันตกทางแถวอุดรพุ่นเลยค่ะน้ำสิขึ้นพี่ ทางบ้านเฮาหันบัวตกแล้วค่ะเมื่อวานนี่ตกอยู่แต่เมื่อคืนนี่บัวตกค่ะ เมื่อคืนบัวตกเมื่อเช้านี่ก็บัวตกค่ะเห็นตะเวนเนาะแดดออก แต่อัน แต่ตกทางเฮานี่บ่เป็นอย่างใดฝนหันตกทางเฮานี่บ่มีผลเท่าใดมันไหลลงโขงไปเลย มันจะบ่ขึ้นพอเท่าใด ค่ะเป็นตกทางพูนค่ะทางอันอุดรเนาะค่ะเนาะ ทางเทิงขึ้นไปพุ่น มันสิไหลลงมาแม่น้ำสงครามค่ะนะคะไหลลงมาพี่ขึ้นลึบๆแล้วนี่เบิ้งทรงนี่คือซีเมนไหลขึ้นอยู่นี่ยายคำเบิ้งนี่เป็นทรงไหล เป็นทรงไหลขึ้นค่ะนะคะ บ่อยากไปเหยียบปานใด <laughs> มันเป็นน้ำสกปรกค่ะนะเนาะค่ะเนาะ แต่หมูเพิ่นว่าไปเหยียบเพิ่นเล่าค่ะไปเหยียบมาแล้วเพิ่นว่าจักไปเหยียบเฮ็ดหยังดอกเนาะ หอยเซอรี่ก็มีค่ะ พูดนะปลาเล็กปลาน้อยไหลลุดๆ ผู้เดียวแต่สมัยยังน้อยเนาะเอาอันเบ็ดมาใส่ค่ะนะ มาซีดเบ็ดเล่น <laughs> มากเลยกับน้ำนี่หันมาเล่นน้ำ มาอาบน้ำเว้ยบ่ฮู้จักดอกค่ะสกปรกเดี๋ยวนี้หันบกล้ายังเพิ่นใหญ่เลยเด้ <laughs> สวนกล้วยค่ะ สวนกล้วยก็กำลังงามแต่กระน้ำกระท่วมเลยได้ค่ะดอกไม้เนาะ ดอกไม้เพิ่นเอามาปลูกไว้ค่ะคุณนะ งามงามแต่ว่าน้ำท่วมแล้วคุณ ทางเงาทางคุณ พี่กายนี่ก็ท่วมหักบ่ตายได้ต้นกล้วยนี่บ่ตายง่ายเนาะค่ะเนาะ กล้วยงามงาม มีแต่ต้นน้อยๆคุณดีน้ำ น้ำเต็มหมดแล้วน้ำมันนั่น กอไผ่ อันนี้ก็เป็นถนนสายบายพาดเฮาเลยนี่ปีกายนี่ท่วมถนนอยู่เด้ ปีกายนี่ยายคำมาถ่ายนี่ แต่ปีนี้ไฟไหม้ป่า พูดเลยเพิ่นก็กำลังเกิด หญ้าอันนี้เนาะค่ะเนาะ อู้ ป่าไฟไหม้ยายคำเข้าไปหาหน่อไม้ค่ะอันนี้น้ำเต็มเบิดเลยค่ะคุณผู้ชม เนาะเจ้าหน่อยเพิ่นก็คันแม่นฝนตกเล็งๆอีกนี่กะ ท่วมถนนแล้วบัดนี้ ท่วมถนนเลยก็ข้ามถนนก็ขึ้นมาพี่เลยบัดนี้ฮัน ยายคำก็มาถ่าย ถ่ายป่าถ่ายดงนะคะน้ำเนาะเลย น้ำมันขึ้นมา อืมอันนี้สะอันนี้ตะกี้มันเป็นพักอันเกษตร เพิ่นบ่ได้ลอกเนาะมันหลบเป็นนี่ควายลง พูดป่าหน่อไม้ไฟใหม่ยายคำมาหา ข้าวหัน ป่าไฟไหม้อันนี้เป็นหกหญ้าอันนี้ขึ้นไปแล้วน้ำเต็มไปแล้วค่ะ น้ำขังไปเลยค่ะ ขึ้นไปนี่กะ ทางบายพาส ทางบายพาสเลาะบ้านเฮาค่ะขึ้นไปหันก็เป็นเฮือนคน ใกล้ๆนี่เนาะแต่ว่ามันโนนค่ะนะคะมันสูงอยู่ สูงอยู่เด้ ก็เลยยากที่ที่อันที่สีท่วมมันทางไทยเฮาถ้ามันท่วมหมู่บ้านก็ท่วมอันพูนค่ะหมู่หนึ่งไปทางผุนทางใต้ทางผุน น้ำท่วมทางหันเฮือนค่ะเจ้าหันแต่ว่าคุ้มทางงานเฮือนยายคำนี่หันบ่ท่วมค่ะ เฮ็ดจังได้ก็บ่ท่วมขึ้นลายซ้ำได้ก็บ่ท่วมเนาะ <laughs> ก็เป็นบุญเติบหนึ่งอยู่อัน พ่อแม่เพิ่นพาอยู่หม่อง อันอยู่พระอีตูพุ่นนะคะ พระอีตูดอกไม้ค่ะ คุณอันยายเพิ่นเอามาปลูกเนาะ ปลูกดินสาธารณะหั่นล่ะค่ะเนาะปลูกไว้ไผอยากใส่ก็ใส่แล้วว่าไผอยากกินก็กินหั่นนะคะ ดอกหอนไก่งามๆค่ะมันงามเนาะขี้ดินไฟไหม้มันงาม อากาศไม่ค่อยดีปานใดค่ะเหม็นขี้กระเดือน ขี้กระเดือนนั้นน้ำท่วมมันบืนขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเหม็นเหม็น <laughs> โอ้ยผุนขี้กระเดือนนอนตายเอเลสอาลาดเหม็นขนาดเลย คือมึงใส่เดือนหุ่นไตงอมงอมเงียมเงียมอยู่พี่ค่ะ เฮ้ยยาน นี่เด้ ขึ้นไปนี้ก็ขึ้นไปบ้านคนหั่นเลยค่ะอยู่ซ้ำนี้ทางนี้เนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมคะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมช่องนาโคกหนองจิกแล้วก็เข้ามา ติดตามยายคำเนาะค่ะเนาะยายคำก็บ่ได้ไป ไปหาเฮ็ดหาฮอนไปหาหน่อไม้สิใดดอกค่ะเป็นคนอยู่วัดอยู่บ้านเข้าวัด <laughs> ออกจากวัดมาบ้าไปเบื้องน้ำท่วมมาถ่ายมาปั่นพี่น้องชมเบื้องก่อนหน้าว่าสั่นขอบพระคุณเด้อที่เข้ามารับชมก็ได้ขอบคุณที่กดติดตามให้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ